สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Android ราคาถูกนะคะ ก็วันนี้ แม่ค้าจะขอมารีวิวตัว Samsung Galaxy J เจ็ด นะคะ ตัวใหม่ของทางร้านที่ว่าของเพิ่งมาเลยนะคะ ตอนนี้แม่ค้าเปิดราคาไม่แพงด้วย ก็คือตัวนี้จะเปิดอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็จะมาให้ดูเนาะว่าภายนอกเป็นยังไงนะคะสำหรับตัวนี้อ่า นี่จะเป็นสีทองนะคะ ขอบก็เป็นขอบแบบสแตนเลสนะคะ จะมีรูหูฟัง รูที่ชาร์จนะคะ เป็นรูซัมซุงรูเล็กนะคะ ว่าจะเป็น ขอบข้างๆนะคะ ก็จะเป็นขอบเงานะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง ข้างหน้าก็จะมีกล้องนะคะ แล้วก็มีโลโก้ซัมซุงนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ ข้างหลังนะคะก็จะเป็น อ่า โลโก้ซัมซุงเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีลำโพง มีกล้อง มีแฟลชนะคะ ก็จะให้ดูภายในเนาะ แต่ว่าให้ดูก่อนสีทอง ก็สวยงามนะคะ สีทองนะคะ นี่นะคะ อ่า ก็จะให้ดูแกะกล่องดูเนาะ กล่องดูภายนอกก่อนนะคะ ก็จะเป็น Samsung Galaxy J เจ็ด นะคะ หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ Front Camera ห้า ล้าน นะคะ แต่ว่าเช็คจาก antutu หรือ ซี พี ยู Z เนี่ย จะบอกหน้ากล้องหน้า แปด กล้องหลัง แปด ล้านเหมือนกันนะคะ ข้างหลังก็จะเป็น ตัวหนังสืออย่างนี้นะคะ เหมือนของแท้เนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ มีโลโก้ Samsung นะคะ แล้วก็ Samsung Galaxy J เจ็ด นะคะ อ่า โอเค ก็จะลองแกะให้ดูนะคะ ข้างในเนาะ อ่า โอเค ดึงออกมานะคะ ตามนี้ นะคะ ข้างในก็จะเป็นกล่องแบบนี้เนาะ ข้างนอกก็จะกล่องนี้นะคะ เหมือนครอบไว้ ก็ข้างในกล่องก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ แกะออกมา ปุ๊บ เครื่องเอาไว้ก่อนเนาะ ก็จะมี แดนจะมี นี่นะคะ เหมือนเป็นคู่มือนะคะ Samsung เอส เอ็ม J เจ็ดร้อย เอฟ ดี นะคะ ดี เอส อย่างนี้นะคะ ก็เหมือนของแท้เนาะ อ่า เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมี สายชาร์จนะคะ มี อะแดปเตอร์นะคะ ตีตา Samsung นะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็จะมีหูฟังนะคะ อย่างนี้นะคะ หูฟัง แล้วก็แบตเนาะ เป็นแบต อย่างนี้เลย นี่นะคะ แบตเตอรี่มันก็จะ บอกมา ตรงท้ายมันจะบอกว่า สามพัน แอมป์นะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันถึงไหม แต่ถามว่าโอเคไหมสำหรับรุ่นนี้กับราคาก็ถือว่าเทียบราคากับคุณภาพถือว่าดีมากยอดเยี่ยมนะคะ อืม อ่า เดี๋ยวเก็บใส่ที่เดิมก่อน นะคะ โอเค อ่ะ แล้วก็จะให้ดู เมื่อกี้ดูสีทองไปแล้วนะคะ ดูสีทองไปแล้ว อ่ะ สีทอง เป็นอย่างนี้ ก็จะให้ดูสีขาว สีขาวนะคะ ก็จะเป็นขาวแบบ ขาวล้วนนะคะ ติดฟิล์มกันรอย ได้เหมือนของแท้เลยนะคะ นี่ก็ติดติดมาให้แล้ว ใครที่ซื้อจากแม่ค้าก็จะมีติดฟิล์มกันรอยให้ แถมเคสให้นะคะ อ่า แล้วก็ลองเครื่องตั้งค่า สามจี ให้ในบางเครือข่ายอย่างเช่น อ่า ดี แท็ก หรือ เอ เอส นะคะ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดูนะคะว่าตั้งค่าแต่ละเครือข่ายเป็นยังไง วันนี้ก็รีวิวภายนอกกันก่อน แล้วก็การเล่นนะคะ ข้างหลังจะแกะให้ดู ก็คืออันนี้จะเปิดฝาหลังได้ดีกว่า อี เจ็ด ตรงที่ว่ามันสามารถเปิดฝาหลังได้ เปลี่ยนแบตได้อย่างนี้นะคะ สำหรับคนที่ซื้อ อี เจ็ด ไปแล้ว ชอบในคุณภาพแต่ว่า คาใจตรงเรื่องที่ว่าเปิดฝาหลังไม่ได้ เจ เจ็ด นี่คือตอบโจทย์นะคะ ข้างหลังก็จะมีตี ว่า Made in เวียดนาม by Samsung นะคะ เอส เอ็ม เจ เจ็ดร้อย เอช นะคะ Mobile Phone นะคะ เหมือนแท้เลย ตีตา Samsung นะคะ แล้วก็ซิม อันนี้จะเป็นเล่นสองซิมนะคะ ก็คือใส่ได้สองซิม เป็นแบบไมโครซิมนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นซิมหนึ่ง ซิมสอง ข้างบนก็จะใส่ เอส ดี card เพิ่มได้นะคะ นี่ค่ะ ดูหน้าตาข้างหลังเนาะ จะเป็นอย่างนี้เลย ก็แบตนะคะ ใส่แบตเข้าไปเลย อย่างนี้ แล้วก็ปิดฝาหลังเนาะ สามารถปิดได้ อ่ะ โอเค สนิทนะคะ โอเค สนิทนะ ตามนี้นะคะ ก็เปิดนะคะ เดี๋ยวเช็ดหน้าจอนิดนึง เป็นรอยนิ้วมือ โอเค ก็เปิดนะคะ กดค้างเนาะ มารีวิวให้ดูกันเลยตามขั้นตอนเลยนะคะ ก็เปิดค้างขึ้นมาก็จะเป็น Samsung Galaxy เจ เจ็ด Power by Android นะคะ แล้วก็รอแป๊บนึง นะคะสำหรับ ให้เครื่องมันเซ็ตตัวเองนะคะ สำหรับรุ่นนี้ถือว่าโอเค ตอบโจทย์ ราคาไม่แพง แล้วก็ อ่า ใครที่ไม่ชอบที่มันเปิดฝาหลังไม่ได้ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์ก็คือผลิตออกมาให้เปิดฝาหลังได้นะคะ ใส่เคสแท้และอุปกรณ์แท้ได้ทุกอย่างรวมทั้งฟิล์มกันรอยด้วยพอดีเลย เห็นไหมคะ ติดฟิล์มให้แล้ว นะคะ ใครซื้อไปไม่ต้องกังวลนะคะ ที่ร้านเราแถมติดฟิล์มกันรอยให้ด้วยนะคะ อ่า มันก็จะขึ้นเป็นโลโก้ซัมซุงอย่างนี้เลย ทุกสิ่งอย่างนะคะ เหมือนเป๊ะนะคะ อัปเกรด Android กันนิดนึงนะคะ อันนี้สามารถเล่น สามจี ได้นะคะ แล้วก็ Wi-Fi นะคะ รออัปเกรดสักครู่นะคะ ก็จะมีสีให้เลือกทั้งหมด มีสีดำ สีทอง แล้วก็สีขาวนะคะ สำหรับคนชอบสีทอง ช่วงนี้ก็ขายดีมากๆนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะคะ แม่ค้ามี ให้ติดต่อได้สองช่องทางนะคะ ตามที่ขึ้นเลย แล้วก็ inbox นะคะ หรือว่าจะโทรด่วนเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก สี่ แปด เก้า เจ็ด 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 ก็ได้นะคะ แม่ค้า ตอบได้ค่ะ ยินดีตอบทุกช่องทางนะคะ แต่ว่าถ้าตอบช้าก็คือ รอนิดนึง เพราะว่า มีสอบถามกันเข้ามาหลายช่องทาง แล้วแม่ค้าตอบคนเดียวนะคะ นี่จะอัปเกรด Android รอสักครู่นะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึง เตอเตอเตอ เสร็จสิ้นการบูตเครื่องนะคะ ก็จะขึ้นอย่างนี้เนาะ แต่มันก็ไม่ได้ขึ้นทุกครั้งนะคะ ที่เข้านะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเนาะ จะเป็นอย่างนี้ สไลด์ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ ตามนี้เลย อ่า ทัชสกรีนลื่นไหลมากนะคะ โอเคเลย สำหรับกล้อง กล้องหลัง ก็ถือว่าโอเคนะคะ กล้องหลังชัดนะคะ กล้องหน้าก็ชัดพอๆกันเลย เพราะว่าสเปคกล้องเท่ากันนะคะ กล้องหลังกล้องหน้านะ แล้วก็ อ่า สามารถ เหมือนแท้นะคะ ก็คือบีบ บีบเข้ามาเพื่อที่จะ บีบหน้าจอเข้ามาเพื่อที่จะเลือกว่าเราจะไปหน้าไหนอย่างนี้นะคะ อ่า ตามนี้นะคะ อ่า แล้วก็การเข้าแอปนะคะ เข้าโหลดแอปก็เหมือนแท้ก็คือเข้าที่ Play Store เนาะ แม่ค้าก็จะลองโหลดไปให้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ สำหรับ ใครที่ซื้อเครื่องเราไปก็จะโหลดให้ แต่ว่าไปรีเซ็ตเครื่องก็สามารถโหลดเข้าใหม่ได้ก็เข้าเหมือนเดิมนะคะ จะติดตั้งโปรแกรมอันนี้ให้ดู antutu เพื่อเช็ค อ่าว่าสเปคเป็นยังไงนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรีวิวต่อไปจะรีวิวในเรื่องของการตั้งค่า สามจี แล้วกันค่ะ อ่ะ เข้า เข้าได้แล้วนะคะ antutu นะคะ ก็ นี่ค่ะ ขึ้นแบรนด์ Samsung นะคะ เอส เอ็ม เจ เจ็ดร้อย Android ล่าสุด ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ซี พี ยู หกห้าแปดสอง นะคะ กล้อง แปดล้านนะคะ แรมมันขึ้นว่า หนึ่งจุดสี่ เอ็ม บี นะคะ ก็คือประมาณ หนึ่งจุดสี่ จิก นะคะ เช็คใน ซี พี ยู Z ก็สเปคนี้นะคะ Total นะคะ อยู่ที่ Total ความจำภายในอยู่ที่ สามสิบสอง นะคะ สามารถเพิ่ม เอส ดี card ภายนอกได้อีกนะคะ จำนวนคอ สี่ คอนะคะ กล้องนะคะ กล้องหน้า แปด กล้องหลัง แปด นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้มากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ สเปคดีมากแม่ค้าเปิดราคาถูกมาก ไม่ซื้อก็คือจะเสียดายมากนะคะ เพราะว่าของเข้ามาน้อย ใครตัดสินใจซื้อรีบเลย รีบจับรีบจองกันเข้ามาเลยนะคะ อ่า ก็ยังไงรีวิวไว้แค่นี้ก่อนเนาะ อ่า บางคนอยากรู้ว่าแป้นพิมพ์เป็นยังไง อ่า ให้ดูแป้นพิมพ์แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าตรงไหนดีเอ่ย อ่า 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 เข้า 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 ตรงนี้แล้วกัน Play Store แล้วก็ไปที่แป้นพิมพ์ จะลอง อ่า อย่างนี้นะคะ แป้นพิมพ์ ก็เหมือนตัวแท้นะคะ พิมพ์ก็โอเค เร็วใช้ได้ เปลี่ยนฟอนต์ได้ไหม เข้าตั้งค่าเนาะ แล้วก็เข้าไปที่ ภาษาและการป้อนข้อมูลนะคะ แป้นพิมพ์ ฟอนต์ไม่มีนะคะ ถ้าอยากเปลี่ยนก็คือโหลดเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ ได้ โหลดฟอนต์เข้ามาได้นะคะ สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน อ่ะ ก็ใครสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะ แม่ค้ายินดีขาย ยินดีตอบนะคะ ไม่แพงเลย แม่ค้าติดฟิล์มกันรอยให้ แถมเคสให้ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ให้อีก คุ้มมากๆค่ะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ